ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อะไรเนี่ยปัญญาอ่อนป้าเอาแรดมาฟาร์ม เอ้า ไอ้เหี้ยมันฟาร์มได้มึงอยู่ยุคไหนเนี่ยเนี่ยปัญญาอ่อนป้าเอาแรดมาฟาร์มเฮ้ยทำไมวะแรดฟาร์มไม่ได้เหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ย skin ตามะดีกว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV เอ้าไอ้เหี้ยกูว่าละ ผมลืมลบเอฟเฟกต์ เอ่อแรดคิรัวไปนะครับผมเนี่ยโอ้โหกูโอโมเดลไม่ขยับเลยโอเคฮะเดี๋ยวทนเล่นไปอย่างนี้ก่อนกันละกัน นะครับผมนะก็คือ ไม่รู้ว่า ว่าทำไมนะครับผมแล้วที่ผมแบบกดเข้าไปเล่นก็คือแบบ ปัญญาอ่อนว่าเอาแรดมาฟาร์มทำไมวะแรดมันฟาร์มไม่ได้เหรอวะเดี๋ยวกูเล่นให้ดูไอ้เหี้ย ไอ้จริงมัน มันฟาร์มได้นะแต่ว่ามีตัวที่ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับผมนะมันก็ มันโหดเลยนะเอามาฟาร์มแบบไม่รู้อ่ะนะครับทำไมเขาถึง อุ้ย วืดเลยเฮ้ยทำไมเขาถึงแบบ ต่อต้านขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นให้เขาดูนะว่าแรดก็ฟาร์มได้นะครับผมนะเอ้ยแต่ผมตอนนี้ผมงงเอฟเฟกต์ว่ะเฮ้ยเอ้ยงงแอนิเมชันวะ เฮ้ยคุณเล่นแบบแอนิเมชันแบบแข็งทื่ออย่างงี้เหรอโอ้ยเชี่ยเป็นไงกระโดดข้ามสวย ฟาร์มก่อนทุกคน ก็ ทนดูเอ่ออย่างนี้ก่อนกันแล้วกันเพราะผมลืมลบไอแอนิเมชันนะครับผมทุกคนเอ้ยลืมลบเอฟเฟกต์ฮะเลยแบบว่ามันก็เลย bug แอนิเมชันไม่เดินนะครับผมนะหรือว่าไม่ขยับเนาะ โอเคผมสิเฮ้ยจังหวะนี้สวย เฮ้ยโอ้โห ulti โอ้สวยสวยสวยตายคือคือแบบว่าอย่างที่รู้ๆนะเวลาแบบลง mod สกง skill หรือว่าเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ยมันใช้ skill ครั้งแรกมันจะค้างนะครับผมนะ อุ้ยสวย อุ้ยโอ้โหแม่ง flicker เราดักอ้าวมีจริงด้วยเอ้าไอ้เฮ้ยอะไรวะผมวืดไอ้ ulti ไม่ได้อีกโอ้ อะไรวะเมื่อกี้ผมวืดเหรอ โอ้ถ้าเมื่อกี้โดนนี่โอ้โหวืดได้ไงวะอุ้ยสวยคิงแนก อุ้ย ผมไม่โดนเหรอ เอาของดีกว่าไหมกูจะตายเพื่อนเอ้ยเอามังกรดีกว่าไหม โอเคสวย เฮ้ยเฮียบวกกันแล้ว พี่มาน้อง เฮ้ยโอ้โหไม่ flicker โอ้โหแล้วเฮียนี่เป็นโดดต่อยกูอีกกู ulti ยัดแม่งเลยเฮียแรกปะล่ะอุ้ยรอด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  อีกรอบปะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่ตายเฮียกูโอ้สวยโอ้ผมหิวแล้วผมเดินหนีผมก็รอดแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยแม่งต่อยทีแบบเกาะขึ้นโอ้เสียดายเลยโคตรถึกเลยแม่งเลย บูมสติ๊กเลยแล้วกัน นี่ขนาดตายไปแบบว่า แอนิเมชันแอนิเมชันยืนยังอยู่เลยเฮ้ย เจนเพื่อนๆกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยเอ้าตายนะ นี่ไง อะไรของมันวะ ตายนะ ตายนะอุ้ย สวย เฮ้ยเฮียโอ้โหอดิตเวทแน่เลยแม่งโคตรแรงเลย ชิ้นต่อไปนะออกอันนี้เลยนะเขามงกุฎ ออกจากเกาะเล็กพอนะครับผมนะ ช่วงต้นเกมเดี๋ยวค่อยออกเหล็กจากเกาะ เฮ้ยเฮียทำไมผมรู้สึกว่าทีมมันไม่ไหววะ เดี๋ยวผมเห็นสกอร์ทีมแบบว่าสิบสิบ ผมเอาไปแล้วสี่นะ อืม เฮ้ย โอ้โหคิดโดนอย่างงี้บับเรียบร้อยขาบ้านกูบอกเลย เฮียโคตรแรงผมเริ่มแรงสั่นๆเลยเอ้ยเชียร์แล้วไง เฮ้ยสวยเพื่อน อืม เฮ้ยดูดเลือดกันขอดูดเลือดกัน เขาเอาไอ้อะไรว่ารูนแวมไพร์มานิดนึงนะครับผมนะมันก็เลยแบบว่าดูดเลือดได้นิดนึง กลับบ้านเลยละกันถ้ามันเดินมาก็เสร็จแค่นั้นเอง เฮ้ยจะเอาอ่ะอาตีดิโอ้โหเช้าอ่ะเพื่อน ไม่เป็นไรได้อยู่เออโอ้โหแล้วกูตาย โอ้โห โอ้เมื่อกี้อิงแน็กเว้ยคิกแน็กมันตัวอะไรนะไอ้กบอ่ะมันอันตีช้า เอ้ยมันปกติแหละคือมันมันเล่นโซโล่ไงมันแบบ มันไม่ได้เล่นเป็นทีมมันไม่ได้สื่อสารกันอ่ะ โอ้ถ้ามันอันตีไวกว่านี้ไอ้เออมันน่าจะได้เลยนะครับผมเนี่ย คือแบบมันไม่เห็นตัวไงตอนที่มันจะพุ่งไปมันตั้งหลักไม่ทันหรอก อุ้ยไอ้คิงแน็กเล่นอย่างโหดกลัวติดยันเลย อืมสวยเชียร์ไม่ได้สักตัว ดักพุ่มได้แล้วช็อตนี้คือแบบว่าใครเดินผ่านมาได้ตายแน่ผมบอกเลย ด้วยของผมระดับนี้ เฮ้ยเพื่อนเอามังกรขอโทษทีกูขอดักนะ ดูว่าจะมีใครเดินผ่านไหม เฮ้ยมาเคลียร์คลิปล่างดีทีมเฮ้ยไม่ใช่ทีมฝั่งนู้นอะ เฮ้ยไวโอเลตไวโอเลต ไวโอเลต หวัดดีเพื่อน เชี่ยเอ้ยกูตายไอ้เชี่ยกูไปอย่างนี้เลยละกันเนี่ย รอด เฮ้ยดีนะเพื่อนตามไปตัดเลย ว้าวเลย ไอ้กบเล่นดีอยู่นะอืม ดีรวบสวย เฮ้ยถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมา ถอยมาปอปอเดินมาปอปอเดินมา ปอมันเดินมาสัตว์นี่ได้สอง โอ้โหเอเวอรี่แม่งโคตรถึกอะ เอเวอรี่แม่งถึกจริงโอ้โหมันออกกันเวทนั่นไงไกอาแล้วออกขวานอีกโอ้โหให้มันเถอะ อันติไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ไม่เข้าอ่ะ หมายถึงลิงเหรอลิงไม่เข้าหรือว่า skill ไม่เข้า แต่วิลลี่แม่งเตะแรงจัดเลยทุกคนขนาดมันยังไม่มีโอมิอาร์มนั่นน่ะมันไม่ออกโอมิอาร์มเลยนะ กล้าเล่นหน่อยดิไอ้เหี้ยนี่มันมันดีแต่บ่นจริงๆด้วยไอ้เมดเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วผมเอาแรดมาฟาร์ม แบบว่าปัญญาอ่อนว่าเอาแรดมาฟาร์มแต่มันก็ไม่บ่นนะผมเล่นอ่ะ เออผมน่าจะเล่นได้มั้งหรือว่ามันน่าจะรู้ว่าตัวมันตัวมันโหดเลย
I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure
ไอ้แรดมันฟาร์มได้นะครับผมนะฮะผมว่า
enemy. There's no risk if you don't try
คือมันเอ้ยนั่นไงมีจริงไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาเช็ค
In the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.
อุ้ยเหี้ยเพื่อนตายเหี้ย
X-ray.
สวย
Wrong with me, I just feel weight pushing on my chest and it
ไอ้ผมแม่งโดดเช็คเฉยๆแม่งมีจริง
said meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my
ปิดอยู่เพื่อนปิดอยู่ปิดอยู่
Living life every day.
เฮ้ยไอ้เชี่ยโคตรแรง ว่าแล้วอันนี้ไม่ออกเวทไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหดูดิ
All I need are some better days, 'cause all I want is you're only young once. Yeah,
ถอยเพื่อนทีมลิงเราตายนะ
where I'm okay.
ไฟสี่ต่อห้าเหรอ
Lots of cocaine. Wait,
ถอย
it's living with no shame. Wait, no.
นี่ไงต่อยบัตรหนึ่งเอาเอาเดินมาอย่างงี้
Us and that's okay.
ตายนะ ตายนะ
Wanna be happy.
ตายนะเฮีย
Glad that you asked me. I think it's different for
อุ้ยสวย
Some of us need work,
ตาย
fun.
เฮียไม่กล้าคิวกู
To overcome, but try
เฮียหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your
นี่ไปไหนเหรอวะ
show you what you want. Living life
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเมื่อกี้กูเห็น เฮ้ยไม่ใช่มันเอาฟ้าอยู่ตรงนี้เอาไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยคนไวเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเมก้าคิวกู จบแล้วปะน่ะ สวยไอ้เหี้ย mega kill กูอยู่ตรงหน้าโอ้โห โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็คลิปนี้แรดฟาร์มได้นะครับผมนะครับผมนะก็คือมันมันเป็นตัวที่โหดเลยนะครับผมนะถ้าแบบคนเล่นเป็นนะ combo โหดๆเนี่ยคือแบบ ฝั่งนู้นแบบไม่ได้สวนผมบอกเลยนะครับดักพุ่มอะไรเงี้ยโคตรโกงฮะ bye ครับผม